และยิ่งซีนในทะเลนี่คือบอกเลยว่า the best the best คือมันหวาดเสียวมากเหมือนแบบเฮียเหมือนวันพีซอะออกไปล่องเรือประจนภัย หรือถ้าใครเคยเล่นเกม Sea of Thieves นะ มันก็จะออกแนวทำนองแบบ เออ เราไปล่าเมกะโลดอน ล่าคราเคนยิ่งภาคนี้เนี่ย ถ่ายทำในประเทศไทยด้วยนะ มองไปทางไหนเนี่ย ก็จะแบบเป็นทุ่งหญ้ากว้าง มองไปทางไหนก็เป็นทะเลแบบกว้างจนแบบเกือบหลุดระยะสายตาผมไปอะซึ่งเป็นการดูที่แบบแม่งสดชื่นมาก ดูแล้วแบบ happy โคตรๆและด้วยความที่ในโรงหนังเนี่ยมันจะมี 3 จอ มุมมองเนี่ย 270 องศา เราก็จะเห็นไอไดโนเสาร์เนี่ยค่อยๆแอบย่องมาทางจอซ้าย ค่อยๆเดินลัดเลาะมาจอกลาง แล้วก็ออกจากเฟรมทะลุเฟรมออกไปทางจอขวาเลย คือเนี่ยมันเป็นหนังไดโนเสาร์ที่เหมาะมากๆที่จะดูในโรงหนังที่มีจอแม่งกว้างๆ อย่างจอ Screen X ส่วนตัวหนังเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความเดินเรื่องกระชับ เข้าใจง่ายและ set vision ได้แบบ ผมว่าชัดเจนที่สุดในบรรดาทุกภาคและดูแล้ว